กินข้าวด้วยกันครับ ปลาจ่อมครับปลาจ่อมจากประโคนชัยบุรีรัมย์นะครับ ผักนะครับสตอจากใต้ หอม จากเหนือนะครับลำพูนปุ้นนะครับ แล้วก็แตงกวานะครับ จากอีสานสุดเขตแดนขอนแก่นนะครับ ข้าวนะครับ จากพิจิตร ไส้กรอกจากเยอรมัน ธรรมดาที่ไหน ในการนะครับ ปลาจ่อมเป็นปลาจ่อมผัด แซ่บ จากเหนือ มัน กรอบอร่อย กรอบเยอรมัน ปลาจ่อมเนี่ยต้องปลาจ่อมจากประโคนชัยนะครับประโคนชัยบุรีรัมย์ มันจะแซ่บจะนัว ไม่เค็มมาก นะครับ กลมกล่อมนะครับ ยิ่งกินกับไส้กรอกจากเยอรมันเนี่ยกลมกล่อมกลมกล่อม ไม่ต้องใช้ซอส กินปลาจ่อม เป็นตะแซ่บ กวางขอนแก่น ต้นหอมจากเหนือ ปลาจ่อมจาก ประโคนชัย แซ่บแซ่บ อย่าลืม ปลาจ่อมประโคนชัย